สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอชวนมาจับตาการเมืองลาวแบบใกล้ชิดกว่าที่เคย เพราะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่พิธีมอบรับตำแหน่งธรรมดา แต่เป็นการขยับตัวครั้งสำคัญของโครงสร้างอำนาจระดับสูง ที่อาจส่งผลต่อทิศทางการเมืองลาวในอีกหลายปีข้างหน้า การแต่งตั้งผู้นำใหม่ องค์กรแนวลาวสร้างชาติ ภายใต้การรับรองของผู้นำสูงสุดของประเทศ สะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกกว่าภาพข่าวทางการครับ
ครับ มีนัยยะที่คนติดตามการเมืองไม่ควรมองข้าม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคล แต่คือการจัดวางกำลัง การส่งสัญญาณ และการเตรียมความพร้อมของพรรคในยุคต่อไป หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาอะไรตามมา ผมอยากชวนคุณรับฟังไปพร้อมกัน ค่อยๆ แกะ ค่อยๆ วิเคราะห์ เจาะลึกทุกมุมมอง ตั้งแต่เบื้องหน้าในพิธี ไปจนถึงเบื้องหลังทางการเมืองที่ไม่ค่อยมีใครพูด เพราะเรื่องนี้อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของการเมืองลาวปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ส่งพลัง
ครับผม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก ณ ศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ได้มีพิธีมอบรับหน้าที่ตำแหน่งผู้นำระดับสูง ระหว่างประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติคนเดิมและคนใหม่ ท่ามกลางการเข้าร่วมของผู้นำระดับสูงของพรรคและรัฐ นำโดยท่านทองลุนศรีสุริต เลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคและประธานประเทศลาว ซึ่งการปรากฏตัวของผู้นำสูงสุดในพิธีนี้ สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงพิธีการตามวาระ แต่เป็นการขยับหมากทางการเมืองที่ผ่านการคิดและจัดวางมาแล้วอย่างรอบคอบ ใช่ครับ การเปลี่ยนตัวประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติในครั้งนี้ เกิดขึ้นพร้อมกับการอนุมัติให้ผู้นำรุ่นเดิมออกจากตำแหน่ง และรับอุดหนุนบำนาญอย่างเป็นทางการ ถือเป็นการปิดฉากบทบาทของผู้นำแนวร่วมรุ่นหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ประคององค์กรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเปิดทางให้ผู้นำคนใหม่เข้ามารับภารกิจต่อ ในจังหวะที่การเมืองลาวกำลังเข้าสู่ช่วงปรับสมดุล หลังการจัดตั้งคณะนำสมัยใหม่ของพรรค สิ่งที่น่าสนใจคือ บุคคลที่ถูกแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติคนใหม่นั้น ไม่ใช่เพียงข้าราชการสายองค์กรแนวร่วมตามแบบเดิม แต่เป็นผู้นำระดับสูงของประเทศ ที่ผ่านประสบการณ์การบริหารรัฐ และการเมืองในระดับนโยบายมาโดยตรง ครับ การย้ายผู้นำจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี มาคุมองค์กรแนวร่วม ไม่อาจมองได้ว่าเป็นการลดบทบาท หากแต่เป็นการปรับบทบาทให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ระยะยาวของพรรค เพราะแนวลาวสร้างชาติไม่ใช่องค์กรเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นพื้นที่รวมพลังของกลุ่มสังคมต่างๆ เป็นกลไกสร้างความสามัคคี และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างแนวทางพรรคกับชีวิตจริงของประชาชน การนำผู้นำที่มีน้ำหนักทางการเมืองสูงเข้ามาคุมตรงจุดนี้ เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคต้องการยกระดับบทบาทขององค์กรแนวร่วม ให้มีความเข้มแข็ง เชิงรุก และมีพลังทางการเมืองมากยิ่งขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป
ใช่ครับ ขณะเดียวกันคำกล่าวของสหายทองลุนศรีสุริตในพิธี ก็ยิ่งตอกย้ำทิศทางดังกล่าว โดยเน้นย้ำถึงผลงานของคณะนำเดิม ควบคู่กับการแสดงความเชื่อมั่นต่อผู้นำคนใหม่ ว่าเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์เพียงพอ ที่จะนำพาองค์กรแนวลาวสร้างชาติ ให้ตอบโจทย์ภารกิจทางการเมืองในยุคใหม่ได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวบุคคล แต่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดวางโครงสร้างอำนาจใหม่ ที่พรรคกำลังทยอยดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม การแต่งตั้งประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติคนใหม่ในครั้งนี้ จึงถูกจับตามองอย่างมาก ว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนการเมืองลาวในเฟสถัดไป ที่เข้มข้นและมีนัยยะมากกว่าที่เห็นเพียงผิวเผิน
ครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองลาวในครั้งนี้ หากมองให้ลึกกว่าภาพพิธีการ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดประการหนึ่งคือ การปิดฉากผู้นำรุ่นเก่าอย่างเป็นทางการของสองบุคคลสำคัญ คือท่านศิลวงศ์คุดไพฑูรย์และท่านนางอินลาวันแก้วบุญพันธ์ ซึ่งไม่ใช่เพียงการเกษียณตามวาระ แต่เป็นการจัดวางจังหวะทางอำนาจที่คำนวณมาอย่างรอบคอบของพรรค ท่านศิลวงศ์คุดไพฑูรย์ในฐานะกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคและประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติคนเดิม ได้ทำหน้าที่เป็นแกนหลักขององค์กรแนวร่วมมาอย่างยาวนาน ใช่ครับ การออกจากตำแหน่งในรูปแบบออกพักการ รับอุดหนุนบำนาญเป็นสูตรการเมืองที่ลาวใช้มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาเกียรติ ความชอบธรรม และความเป็นเอกภาพภายใน โดยไม่เปิดช่องให้เกิดแรงเสียดทาน หรือการตีความเชิงลบในสังคม หากมองในเชิงลึก นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่า ยุคของผู้นำแนวร่วมสายประคับประคองกำลังสิ้นสุดลง และพรรคกำลังเตรียมองค์กรแนวลาวสร้างชาติ ให้พร้อมรับบทบาทที่เชิงรุกมากขึ้นในอนาคต การเปลี่ยนผ่านลักษณะนี้ไม่ได้เกิดจากความล้มเหลวของผู้นำรุ่นเก่า แต่เกิดจากการเปลี่ยนโจทย์ทางการเมืองของประเทศครับ ในบริบทที่พรรคต้องการความคล่องตัวสูง การสื่อสารกับมวลชนที่เข้มข้นขึ้น และการควบคุมทิศทางความคิดในสังคมอย่างเป็นระบบมากกว่าเดิม ดังนั้น การปิดฉากของศิลวงศ์คุดไพฑูรย์และอินลาวันแก้วบุญพันธ์จึงไม่ใช่ตอนจบแบบเงียบๆ แต่เป็นตอนจบที่ถูกออกแบบเพื่อเปิดฉากบทใหม่ขององค์กรแนวลาวสร้างชาติ และเป็นพื้นฐานสำคัญให้การจัดวางผู้นำคนใหม่ สามารถเดินเกมได้อย่างราบรื่นตั้งแต่ก้าวแรก ครับผม การขยับตัวของท่านกีแก้วไขคำพิทูลจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี มาสู่ตำแหน่งเลขาคณะบริหารงานพรรคและประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ หากมองเพียงผิวเผิน อาจถูกตีความว่าเป็นการเปลี่ยนงานตามวาระปกติของพรรค แต่หากขุดลึกลงไปในโครงสร้างอำนาจของการเมืองลาว การย้ายครั้งนี้กลับสะท้อนเกมการจัดวางกำลังที่มีนัยยะทางการเมืองสูงอย่างยิ่ง เพราะแนวลาวสร้างชาติไม่ใช่องค์กรเชิงสัญลักษณ์ หากแต่เป็นกลไกหลักของพรรคในการเชื่อมโยงอำนาจรัฐ อำนาจพรรค และพลังมวลชนเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นระบบ ครับ ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี คือศูนย์รวมของอำนาจเชิงบริหาร ดูแลนโยบาย เศรษฐกิจ และการขับเคลื่อนรัฐ แต่ตำแหน่งประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ คือศูนย์รวมของอำนาจเชิงความชอบธรรม เป็นพื้นที่ที่พรรคใช้สื่อสาร สร้างฉันทามติ และควบคุมทิศทางทางสังคมในระดับฐานราก การนำบุคคลระดับรองนายกรัฐมนตรีมาคุมองค์กรนี้ เท่ากับเป็นการยกระดับบทบาทของแนวลาวสร้างชาติ จากองค์กรสนับสนุน ไปสู่กลไกเชิงรุกที่มีน้ำหนักทางการเมืองมากกว่าที่ผ่านมา
ครับ หากพิจารณาประวัติและเส้นทางอำนาจของกิแก้ว ไขคำพิทูล จะพบว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองสายพิธีการ แต่เป็นนักบริหารที่ผ่านทั้งงานพรรคและงานรัฐ มีประสบการณ์ในระดับนโยบาย และมีความใกล้ชิดกับศูนย์กลางอำนาจพรรคมาอย่างต่อเนื่อง บุคลิกแบบนี้คือสิ่งที่พรรคต้องการในช่วงเวลาที่การเมืองลาวกำลังเผชิญแรงกดดันทั้งจากเศรษฐกิจภายใน ความคาดหวังของประชาชน และบริบทระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว
ครับผม การแต่งตั้งกี่แก้วจึงไม่ใช่การถอยหลังทางอำนาจ แต่เป็นการเปลี่ยนสนามรบจากโต๊ะบริหารรัฐ มาสู่พื้นที่จัดการมวลชนและความคิดของสังคม แนวลาวสร้างชาติเป็นองค์กรที่มีเครือข่ายกว้าง ครอบคลุมชนชั้นต่างๆ กลุ่มชาติพันธุ์ องค์กรศาสนา และภาคประชาชน การควบคุมองค์กรนี้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่ากับควบคุมจังหวะการเมืองในระดับลึก ซึ่งบางครั้งมีความสำคัญมากกว่านโยบายบนกระดาษเสียอีก
ใช่ครับ อีกประเด็นที่ไม่อาจมองข้าม คือการแต่งตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้การรับรองและการมอบอำนาจโดยตรงจากท่านทองลุนศรีสุริต นั่นหมายความว่ากี่แก้วไม่ได้เข้ามาในฐานะผู้ปฏิบัติตาม แต่เข้ามาในฐานะตัวแทนความไว้วางใจจากผู้นำสูงสุดของพรรค การยืนยันคุณสมบัติด้านความรู้ ความสามารถ และความเป็นเอกภาพของพรรคที่ถูกกล่าวในพิธี ไม่ใช่ถ้อยคำตามพิธีการ แต่คือการส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังทั้งระบบ ครับ ในอีกมุมหนึ่ง การดึงผู้นำสายบริหารมาคุมแนวลาวสร้างชาติ ยังสะท้อนความพยายามของพรรคในการลดช่องว่างระหว่าง นโยบายรัฐกับความรู้สึกของประชาชน เพราะที่ผ่านมาความท้าทายสำคัญของการเมืองลาวไม่ใช่แค่ออกนโยบาย แต่คือการทำให้นโยบายเหล่านั้นได้รับการยอมรับและเข้าใจในระดับฐานราก ซึ่งเป็นภารกิจตรงขององค์กรแนวร่วม ครับผม ดังนั้นการขึ้นมาของกี่แก้ว ไขคำพิทูลจึงอาจถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของแนวลาวสร้างชาติ ยุคที่องค์กรนี้จะไม่เพียงทำหน้าที่รวบรวมความสามัคคีเชิงสัญลักษณ์ แต่จะกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ของพรรคในการประคับประคองเสถียรภาพทางการเมืองในระยะยาว และหากเกมนี้เดินถูกหมาก การย้ายครั้งนี้อาจถูกจดจำในอนาคตว่า เป็นหนึ่งในการจัดวางอำนาจที่สำคัญที่สุดของการเมืองลาวช่วงหลังปี สองพันยี่สิบห้า ครับ บทบาทของทองลุนศรีสุริตในพิธีมอบรับหน้าที่ครั้งนี้ หากมองเพียงผิวเผิน อาจถูกตีความว่าเป็นเพียงการทำหน้าที่ประธานในพิธี ตามตำแหน่งเลขาธิการใหญ่พรรคและประธานประเทศเท่านั้น แต่หากขุดลึกลงไปในรายละเอียด จะเห็นชัดว่านี่คือการแสดงอำนาจเชิงจัดวางอย่างเป็นระบบ และมีนัยยะทางการเมืองสูงมาก ทองลุนไม่ได้มาเพียงเพื่อกล่าวชื่นชมผู้นำเก่า และให้กำลังใจผู้นำใหม่ หากแต่มาในฐานะผู้คุมเกมที่กำลังจัดกระดานอำนาจของพรรคในระยะถัดไปด้วยตัวเอง
ครับผม ถ้อยคำที่ทองรุนใช้ในพิธีมีลักษณะเฉพาะ คือไม่ใช่คำกล่าวเชิงพิธีกรรมทั่วไป แต่เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองอย่างชัดเจน โดยเฉพาะการย้ำซ้ำหลายครั้งถึงคำว่า ความสามารถ ความเชื่อมั่น และภารกิจในการผลักดันแนวทางของพรรคให้เป็นรูปธรรม นี่ไม่ใช่คำชมลอยๆ แต่เป็นการประกาศต่อสาธารณะว่า ผู้นำคนใหม่ของศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ คือ คนของระบบที่ผ่านการคัดเลือกและได้รับความไว้วางใจจากศูนย์กลางอำนาจโดยตรง การที่ทองลุนเป็นผู้มอบทั้งคำสั่งให้ออกจากพรรค การรับบำนาญ และคำสั่งแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ด้วยตนเอง มีความหมายมากกว่าพิธีการ นี่คือการควบคุมจังหวะการเปลี่ยนผ่านทั้งหมดให้อยู่ในมือเดียว ตั้งแต่การปิดฉากผู้นำรุ่นเก่า ไปจนถึงการเปิดตัวผู้นำรุ่นใหม่ โดยไม่มีช่องว่างให้เกิดความคลุมเครือ หรือการตีความนอกกรอบพรรค การเปลี่ยนผ่านจึงราบรื่น เงียบ แต่เด็ดขาด
ใช่ครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือตำแหน่งที่ถูกเลือกให้ขยับ ทองลุนไม่ได้จัดกระดานโดยการสลับเก้าอี้ในฝ่ายรัฐ หรือฝ่ายบริหารโดยตรง แต่เลือกขยับองค์กรแนวร่วมอย่างศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างพรรคกับสังคม นี่สะท้อนมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ว่า ในช่วงต่อจากนี้ ความท้าทายของพรรคไม่ได้อยู่แค่การบริหารรัฐ แต่คือการรักษาเอกภาพ ความชอบธรรม และพลังสนับสนุนจากมวลชนในระดับลึก การดึงกี่แก้วไขคำพิทูลซึ่งเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี เข้ามาคุมองค์กรแนวร่วม ไม่อาจมองว่าเป็นการโยกย้ายธรรมดา หากแต่เป็นการยกระดับแนวลาวสร้างชาติ ให้กลายเป็นกลไกเชิงรุกมากขึ้น และการที่ทองลุนเป็นผู้รับรองการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยตนเอง เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณถึงทุกระดับว่า องค์กรนี้จะมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การเมืองระยะกลางและระยะยาว
ครับผม เมื่อมองในภาพรวมบทบาทของทองลุนในเหตุการณ์นี้ จึงไม่ใช่ผู้นำที่ยืนอยู่เหนือเกมอย่างเดียว แต่เป็นผู้นำที่ลงมือจัดเกมเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่คนออก คนเข้า บทบาทใหม่ และทิศทางใหม่ขององค์กรสำคัญ การปรากฏตัวของเขาในพิธี ไม่ใช่เรื่องจำเป็นในเชิงพิธีการ แต่จำเป็นในเชิงอำนาจ และนั่นยิ่งตอกย้ำสถานะของทองลุนศรีสุริตในฐานะศูนย์กลางการตัดสินใจตัวจริงของการเมืองลาวในห้วงเวลานี้ กล่าวได้อย่างไม่เกินเลยว่า พิธีมอบรับหน้าที่ครั้งนี้ คือภาพสะท้อนของการเมืองลาวยุคที่อำนาจไม่ได้แสดงออกด้วยความแข็งกร้าว แต่แสดงผ่านการจัดวางคนให้ถูกตำแหน่ง ถูกเวลาและถูกยุทธศาสตร์ และคนที่วางหมากทั้งหมดในกระดานนี้ ก็คือท่านทองลุนศรีสุริตอย่างไม่ต้องสงสัย
ครับ การเปลี่ยนผู้นำในองค์กรแนวลาวสร้างชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆ แต่เป็นสัญญาณสำคัญของการจัดวางกำลัง และถ่ายโอนอำนาจภายในระบอบการเมืองของสปปลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงหลังยุทธศาสตร์ ห้า ปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ การเปลี่ยนตัวบุคคลที่มีบทบาทสูง เช่น การปล่อยวางของท่านศิลวงศ์คุดไพฑูรย์และนางอินลาวันแก้วบุญพันธ์จากตำแหน่งสำคัญ ไปสู่การมอบอำนาจเต็มให้กับท่านกี่แก้วไขคำพิทูล แสดงให้เห็นว่าพรรคต้องการเปลี่ยนชุดนำจากความเชี่ยวชาญแบบเดิม สู่อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ใหม่ การนำคนในระดับรัฐอย่างท่านกี่แก้วเข้ามาคุมองค์กรมวลชนหลักของพรรค สะท้อนว่าแนวลาวสร้างชาติจะไม่ได้เป็นแค่เวทีพบปะสื่อสารแนวคิด แต่จะกลายเป็นเครื่องมือแทรกซึมเชิงนโยบายเพื่อนำทิศทางพรรคลงสู่สังคมอย่างมีอำนาจมากขึ้น
ครับผม การเคลื่อนไหวนี้ยังชี้ให้เห็นว่า แนวลาวสร้างชาติอาจไม่ได้ถูกมองเพียงเป็นองค์กรเสริม แต่เป็นสะพานเชื่อมอำนาจระหว่างตัวรัฐกับพรรค โดยการจัดวางคนที่มีประสบการณ์บริหารรัฐเข้ามาทำงานมวลชน จะช่วยให้แนวทางของพรรคสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลอย่างราบรื่นและเข้มแข็งกว่าช่วงก่อนหน้า นัยยะสำคัญคือพรรคกำลังผลักดันบทบาทของแนวร่วม ให้มีอำนาจในการกำหนด วาทกรรม ความชอบธรรม และจังหวะการเมืองของประเทศในอีกหลายปีข้างหน้า
ครับ นอกจากนี้การจัดการเปลี่ยนฐานลักษณะนี้ยังสะท้อนการคงไว้ซึ่งความมั่นคงภายในพรรค โดยไม่ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนจากการย้ายอำนาจแบบหักมุม หรือสร้างความแตกแยกภายในกลุ่มนำ การปล่อยวางผู้นำเดิมในลักษณะที่ให้เกียรติ พร้อมกับเปิดทางให้ชุดใหม่เข้ามาบริหาร เป็นการจัดการอำนาจแบบระมัดระวัง เพื่อให้ทั้งสมดุลและต่อเนื่อง ความสำคัญของสิ่งนี้อยู่ที่การทำให้สมาชิกพรรคและประชาชนทั่วไปรับรู้ว่า การเปลี่ยนถ่านยังคงอยู่ในขอบเขตของระเบียบ และยังคงเป็นไปเพื่อประโยชน์ของแนวทางพรรคโดยรวม
ครับ นอกเหนือจากนั้น การที่เลขาธิการใหญ่และประธานประเทศทองลุนศรีสุริตปรากฏตัวพร้อมกล่าวชื่นชมทั้งผลงานของคณะเดิม และความพร้อมของคณะใหม่ ยังส่งสัญญาณเชิงอำนาจ ว่าแกนกลางของพรรคยังคงอยู่ และมีอำนาจตัดสินใจสูงสุด การยกย่องคนใหม่ไม่เพียงเป็นการรับรอง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าการเมืองระดับบนของลาวกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่มีความต่อเนื่อง และไร้ความขัดแย้งสำคัญ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อภาพลักษณ์ของความมั่นคง และเสถียรภาพทั้งในประเทศ และต่อสายตานานาชาติ
ใช่ครับ การจัดวางคนในตำแหน่งสำคัญ ยังสะท้อนการตอบสนองต่อสภาพภูมิรัฐศาสตร์ และแรงกดดันจากภายนอก การมีผู้นำที่ฉลาดเชิงนโยบาย และมีเครือข่ายการบริหารรัฐเข้ามาคุมองค์กรแนวร่วมทำให้พรรคสามารถควบคุมการสื่อสาร และทิศทางจิตสำนึกของมวลชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร และแรงกดดันจากภายนอก มีบทบาทสำคัญในการกำหนดอำนาจนุ่ม และความชอบธรรมทางการเมือง การเคลื่อนตัวนี้จึงไม่ใช่แค่การแต่งตั้งเปลี่ยนคน แต่เป็นการเปลี่ยนบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ขององค์กรแนวร่วมสำคัญ ให้กลายเป็นแกนกลางของการสร้างความชอบธรรม และขยายฐานอำนาจของพรรคท่ามกลางบริบทโลกที่ซับซ้อน
สรุปแล้ว การเปลี่ยนผู้นำของแนวลาวสร้างชาติในครั้งนี้ บ่งบอกว่าการเมืองลาวช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ จะไม่ใช่ยุคของการนิ่งเฉยต่อโครงสร้างอำนาจ แต่เป็นยุคของการจัดวางอำนาจใหม่ ที่ผสานระหว่างความมั่นคงภายในพรรคกับกลยุทธ์เชิงนโยบาย เพื่อให้แนวทางพรรคสามารถฝ่าแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกได้อย่างมีพลังและยั่งยืน วางพลที่มีประสบการณ์ระดับรัฐเข้ามาคุมงานมวลชนทำให้แนวลาวสร้างชาติไม่ได้เป็นแค่องค์กรรองรับ แต่กลายเป็นเครื่องมือหลักที่จะกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศในทศวรรษที่กำลังจะมาถึง
ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่คือทิศทางของประเทศที่ส่งผลต่อชีวิตพวกเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรือยังตั้งคำถามอยู่ การติดตามข้อมูลอย่างรอบด้าน คือพลังสำคัญที่สุด ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเจาะลึก ขุดคุ้ย อ่านเกมอำนาจแบบไม่ผิวเผิน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะเราจะยังคงจับตาการเมืองลาวทุกความเคลื่อนไหว เล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย แต่ไม่ลดทอนความจริง แล้วพบกันในคลิปหน้า เรื่องต่อไปอาจเข้มข้นกว่านี้ และอาจเกี่ยวข้องกับคุณมากกว่าที่คิด